ครับสวัสดีครับท่านคณาจารย์ บุคลากรและก็นิสิตนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะกราบเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งศูนย์วัคซีนนะครับซึ่งเราเรียกว่าโครงการ ซี ยู วี พี นะครับ ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับทางกระทรวงอวและกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการจัดตั้งศูนย์บริการฉีดวัคซีนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขึ้นสองแห่ง คือที่อาคารจัตุรัสจามจุรีนะครับชั้นสี่ และที่ศูนย์บริการสุขภาพของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ อาคารจามจุรีเก้านะครับชั้นสามนะครับ เราจะตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนขึ้นมาอันนี้ก็โดยที่มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะกระจายการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งนิสิตนักศึกษาและหน่วยงานบริการสาธารณะต่างๆโดยใช้ยึดหลักสามประการด้วยกันก็คือปูพรมนะครับปลอดภัยและประสิทธิผล ซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็ได้ฉีดวัคซีนครอบคลุมให้กับหน่วยงานทั้งสิ้นต่างๆแล้วกว่าหนึ่งร้อยแห่ง และก็ได้มีการฉีดวัคซีนครอบคลุมไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสน โดสนะครับ จริงๆผมคิดว่างานนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ ก็ต้องขอกราบขอบคุณจริงๆเพราะเราได้รับความร่วมมือจากประชาคมจุฬาเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งทางท่านคณาจารย์นะครับทั้งเจ้าหน้าที่และนิสิต นะครับจากส่วนสำนักงานส่วนกลางของมหาวิทยาลัยรวมทั้งทุกคณะเลยที่เข้ามาช่วยกัน ยกตัวอย่างเช่นคณะแพทยศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์นะครับคณะพยาบาลศาสตร์ และยังมีอีกหลายคณะนะครับซึ่งผมคิดว่าต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลย งานของศูนย์ฉีดวัคซีนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคงจะสำเร็จไม่ได้ถ้าปราศจากความร่วมมือร่วมใจ ของชาวจุฬาทุกท่านที่ได้มาช่วยกันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในขณะนี้เองก็ตามเราก็ยังดำเนินการเรื่องของการให้วัคซีนอยู่แต่เราลดการบริการเหลือเพียงจุดเดียวคือที่ ศูนย์บริการสุขภาพนะครับ อาคารจามจุรีเก้าชั้นสามนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับซึ่งก็ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆที่ทำให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีส่วนช่วยเหลือสังคม แล้วก็เป็นเสาหลักเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นกับประเทศชาติได้เป็นอย่างดีนะครับ เรื่องที่สองที่อยากจะขอกราบเรียนคือเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ ทุกท่านที่ติดตามข่าวคงทราบว่า สถานการณ์โควิดในประเทศไทยตอนนี้ค่อนข้างรุนแรงมากจากจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มใหม่เพิ่มขึ้นเกือบทุกวันนะครับ มีผู้ป่วยซึ่งมีอาการต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราเองก็ไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนี้ขึ้นครับ ตอนนี้ก็มีคลัสเตอร์ใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นเกือบทุกวัน แล้วก็ล่าสุดทางรัฐบาลก็ได้ประกาศข้อกำหนดและคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และมหาวิทยาลัยเองก็ได้ออกประกาศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เรื่องการขยายเวลาการปิดสถานที่ทำการชั่วคราว การจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ฉบับที่ ห้า เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ โดยเราได้ขยายการปิดมหาวิทยาลัยเป็นการชั่วคราวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้หัวหน้าส่วนงานหรือรองอธิการบดีที่กำกับดูแล สั่งการและกำชับให้บุคลากรปฏิบัติงานจากที่พักอาศัยของตนเองนะครับ เนื่องจากในขณะนี้เตียงในโรงพยาบาลที่ได้ใช้รองรับผู้ป่วยโควิดในกรุงเทพมหานคร ถึงจุดที่ไม่เพียงพอแล้วนะครับทำให้มีจำนวนผู้ป่วยโควิดซึ่งติดเชื้อนั้นติดเชื้อโควิดนั้นรอรับการรักษาเพิ่มขึ้น อย่างรวดเร็วในปัจจุบัน หากผู้อยู่ในระยะแพร่เชื้อเข้ามาในพื้นที่ และมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ผลที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือต้องมีการตรวจเชื้อให้กับผู้ที่อยู่ในวงหนึ่ง หรือคนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเป็นวงหนึ่งหรือไม่ อีกทั้งยังต้องมีการจัดการฆ่าเชื้อและทำความสะอาดตามมาตรฐาน การจัดหาสถานพยาบาลและส่งตัวผู้ป่วยไม่รู้จบ และถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ ในอนาคตอันใกล้ ผู้ติดเชื้อจะต้องเตรียมพร้อมที่จะทำ Home Isolation หรือการกักตัวในที่พักอาศัยในไม่ช้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงขอความร่วมมือร่วมใจนะครับ จากทุกๆท่านใน สาม ประการต่อไปนี้ หนึ่ง ขอให้อย่าเข้ามาในพื้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยกเว้นนะครับกรณีที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เช่น งานด้านการรักษาความปลอดภัย การให้บริการทางการแพทย์ การดูแลด้านกายภาพและไอที งานด้านการดูแลนิสิตหรือบุคลากรที่พักอาศัยในหอพักเป็นต้น และผู้ที่เข้ามาต้องผ่านการฉีดวัคซีน ตามประกาศของคณะกรรมการโควิด สิบเก้า ของจุฬาซึ่งได้เผยแพร่ออกไปแล้วนะครับ ประการที่สอง หากท่านมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ท่านต้องได้รับอนุญาตจากหัวหน้าส่วนงานของท่านก่อน จึงจะสามารถเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ ประการที่สามครับ หากมีนิสิตหรือบุคลากรที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ขอให้รีบเข้ารับการฉีดโดยเร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยจัดสรร หรือเป็นวัคซีนทางเลือกที่ท่านต้องการ เพราะหากท่านบังเอิญติดเชื้อโควิด ท่านก็อาจจะมีการแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้ หรือแม้กระทั่งท่านอาจจะมีอาการรุนแรงได้นะครับ ในกรณีท่านได้รับการวัคซีนไปแล้ว อย่างน้อยอันที่หนึ่งจะป้องกันตัวท่านเองจากการติดเชื้อและการแพร่เชื้อให้กับ ครอบครัวของท่าน หรือว่าเพื่อนฝูงบุคลากรรอบตัวของท่านได้ หรือประการที่สอง ถ้าท่านติดเชื้อแต่ท่านได้รับวัคซีนไปแล้ว อาการป่วยของท่านจะได้ไม่มาก และไม่รุนแรงถึงแก่ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้จึงเป็นประเด็นที่มหาวิทยาลัยถึงต้องการเข้มงวดให้ท่านรับการฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวท่านเอง ช่วยเหลือครอบครัวของท่านและสังคมส่วนรวมนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอย้ำนะครับ ให้ทุกท่านปฏิบัติตามนโยบายของมหาวิทยาลัยอย่างเคร่งครัด และขอให้ท่านดูแลสุขภาพของตัวท่านเองและครอบครัวให้ปลอดภัย ขอให้ทุกท่านอยู่กับบ้านให้มากที่สุด เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับ จนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายลง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ